เข้ามาสู่ใน เว้าจาภาษาชาวบ้านครับ เป็นเรื่องเล่า วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ดุสิต นัดฟังคำพิพากษาศาลฎีกา กรณีคลิป กรณีอูบางพลี ฟ้องร้องเจ้าที่ตำรวจสภ.บางพลีหลายนายครับ เป็นคดีประวัติศาสตร์ เป็นคดีที่ เป็นนายเป็นตาให้แก่นักรบด่านเถื่อน เป็นคดีแรกที่พวกเข้าสู่ คดีที่อูบางพลีถูกจับ ต่อมาศาลชั้นต้น พิพากษาว่ามีความผิด ศาลอุทธรณ์ยกศาลฎีกายก ยกฟ้องอูบางพลีข้อหาต่อสู้ขัดขวางข้อหาทำให้เสียทรัพย์ ต่อมาทางอูบางพลีโดยคณะนักรบด่านเถื่อนผู้ที่อยู่เบื้องหน้าและก็เบื้องหลัง ได้ฟ้องเจ้าที่ตำรวจยังฟ้องบ่หมดนะ ยังฟ้องบ่หมดคดียังมีอายุความอยู่ ยังเหลืออีก สามสี่ ตัวยังไม่ได้ฟ้อง ได้ขึ้นว่าสิรอดมืออื่น แต่นี่หลังจากที่ฟ้องไปแล้วขอบคุณทนายอานนท์เชื่อสัตบงกฎขอบคุณคุณเฉลิม ขอบคุณป๋าโสพลสัมภเทศขอบคุณทุกคนทุกท่าน เดี๋ยวผมจะเปิดคลิป นะขอบคุณประเมินดอก มืออื่นศาลฎีกาศาลชั้นต้น บ่ รับฟ้องศาลอาญาทุจริตชั้นต้นบ่รับฟ้องอุทธรณ์ แล้วก็มืออื่นฟังคำพิพากษาศาลฎีกาครับ สวัสดีครับ เว้าจาภาษาชาวบ้านเบาว่าได้ เป็นรายการถ่ายทอดสดๆออกจากด้านนอกของบริเวณศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ เมื่อนี้ตรงกับวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลาประมาณเกือบจะเที่ยงอะครับ เป็นความคืบหน้ารายงานความคืบหน้าในการมาติดตามฟังผลฟังคำสั่งของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ เมื่อนี้ศาลได้ อ่า เดี๋ยวปิดก่อนมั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 นดีเลย มันหลงมันมันหลงคำเว้า เพิ่นอยากเบิ่งในเจ้าของในจอบัดเนี่ยเพิ่นอยากเบิ่งเจ้าของในจอเพิ่นอยากเบิ่งถ่ายทอดสดเอาไปมาผมผมผมสิหลงอ่าทั้งหมดนี่อยากให้ท่านทนายอานนท์เป็นคนเว้าแล้วก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ผมจะขอเป็นผู้ดำเนินการ
เอ่อจริงๆวันนี้นะครับศาลก็มีการนัดฟังคำสั่งและคำพิพากษานะครับและถือเป็นการนัดพร้อมของคดีเตรียมความพร้อมก่อนที่ศาลท่านจะพิจารณา รับฟ้อง แล้วส่งขึ้นไปสู่การไต่สวน หลังจากที่ศาลมีการ นัดพร้อมในครั้งที่แล้วนะครับเพื่อที่จะให้ทางโจทก์แก้ไขคำฟ้องให้สมบูรณ์ แล้วก็นำส่งคำฟ้องซึ่งแก้ไขแล้วนี่สู่ศาล และในวันนี้ก็เป็นวันอีกนัดหนึ่งที่ศาลท่านนัดเพื่อเตรียมความพร้อมในการที่จะตรวจคำฟ้องของเราว่าสมบูรณ์สมควรที่จะรับฟ้องไหม ซึ่งในส่วนศาลท่านก็มีการสั่งให้ทาง สถานีตำรวจภูธรบางพลีเนาะได้มีการนำส่งเอกสารรวมทั้ง ทาง ผู้มีอำนาจของทางตำรวจนะครับเพื่อที่จะให้ส่งเอกสารทั้งการตั้งด่าน และก็เอกสารต่างๆเข้าสู่สำนวน ซึ่งเมื่อเช้าผมมาก็เก้าโมงนะครับก็มีการได้มาตรวจสำนวนก่อนที่ศาลท่านจะออกนั่งพิจารณา ผลการตรวจสำนวนก็ถือว่าพร้อมในการที่จะขึ้นสู่การพิจารณา ไม่ว่าจะเป็นการออกหมายเอกสารต่างๆที่เรียกจากสถานีตำรวจก็ส่งเข้ามาในสำนวนเรียบร้อยแล้ว นะครับรวมไปถึงเอกสารต่างๆที่ศาลท่านสั่งให้เราส่งเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นซีดีไม่ว่าจะเป็นพรบต่างๆซึ่งศาลท่านสั่งในรายงานครั้งที่แล้วคอมเมนต์ว่าให้นำส่งทั้งหมดให้ครบ นะครับในส่วนของการทำงานทางทนายเราก็มีการเตรียมเอกสารแก้ไขคำฟ้องนำส่งเอกสารทุกอย่างตามที่ศาลท่านต้องการ รวมทั้งมีการส่งภาพเหตุการณ์โดยทำเป็นซีดีไลท์นะครับส่งเข้าไปแถลงส่งเข้าไปเรียบร้อยแทบจะบริบูรณ์ ทีนี้หลังจากที่เรามีการตรวจสำนวนผมก็คิดว่าพร้อมทุกอย่างแล้ว นะครับจนกระทั่งศาลท่านออกนั่งพิจารณานะครับ ทีนี้เมื่อศาลท่านออกนั่งพิจารณาก็มีการตรวจสอบเอกสารในสำนวนอีกครั้งหนึ่ง แล้วท่านจึงมีการอ่านคำสั่งในวันนั้น นะครับซึ่งในรายงานกระบวนพิจารณาในวันนี้ผมก็จะ อ่านให้ฟังนะครับว่าศาลท่านสั่งว่าอะไรบ้าง รายงานพิจารณาคดีถือเป็นการกระทำทั้งหมดซึ่งกระทำลงในวันนี้ในห้องพิจารณาในคดีนี้นะครับว่ามีการทำอะไรไปบ้างใครมาบ้าง แล้วศาลท่านจะสั่งให้ดำเนินการในวันนี้อย่างไรและมีการสั่งให้ดำเนินการในครั้งหน้าอย่างไร นะครับ ในวันนี้ศาลก็มีว่าเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเลยเนาะ นัดฟังคำสั่งวันนี้โจทก์ทนายโจทก์มาศาล ศาลตรวจสำนวนและสอบโจทก์แล้วโจทก์รับว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนหกหนึ่ง ทางอัยการศาลแขวงสมุทรปราการได้มีการยื่นฟ้องโจทก์ในคดีนี้เป็นจำเลยต่อศาลแขวงสมุทรปราการ นะครับฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งโจทก์ให้การปฏิเสธ ศาลแขวงสมุทรปราการกำหนดนัดสืบพยานโจทก์และจำเลยในวันที่ สิบสี่ สิบห้า พฤศจิกายน พิเคราะห์แล้วเห็นว่ามูลคดีนี้สืบเนื่องมาจากกรณีที่โจทก์ถูกจำเลยร่วม กันกับเจ้าพนักงานอื่นจับกุม และพนักงานอัยการคดีศาลแขวงสมุทรปราการได้ยื่นฟ้องโจทก์คดีนี้เป็นจำเลยต่อศาลแขวงสมุทรปราการ ซึ่งข้อเท็จจริงเป็นอย่างเดียวกันว่าขณะที่มีการตรวจค้นตัวโจทก์โจทก์ได้มีการต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของจำเลยกับพวกหรือไม่ และโจทก์สามารถนำข้อเท็จจริงที่กล่าวอ้างในคดีนี้ว่าจำเลยกับพวกทำการตรวจค้นและปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้ในคดีอาญาหมายเลขดำที่สอง ห้าสองหนึ่งหนึ่งทับสองห้าหกหนึ่ง ศาลแขวงสมุทรปราการได้ ดังนั้นพฤติการแห่งคดีทั้งสองจึงมีข้อเท็จจริงและประเด็นสำคัญที่เกี่ยวพันกัน คดีนี้จึงอาจจำต้องอาศัยข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานทั้งหมดหรือบางส่วนในคดีดังกล่าวมาใช้ในการวินิจฉัยคดีนี้ จึงเห็นสมควรให้เลื่อนการพิจารณาคดีนี้ออกไปก่อนจนกว่าศาลแขวงสมุทรปราการจะได้มีได้มีการพิจารณาพิพากษาคดีดังกล่าวเสร็จ ทั้งนี้อาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาความทุจริตและประพฤติมิชอบ สองห้าห้าเก้า มาตรา หก ประกอบประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สิบห้า ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สามสิบเก้า วรรคหนึ่ง ให้นัดพร้อมเพื่อฟังผลการพิจารณาคดีของศาลแขวงสมุทรปราการในวันที่ สิบสาม มีนา สองห้าหกสอง เวลา สิบนาฬิกา สรุปก็คือในรายงานฉบับนี้ศาลท่านเห็นว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในคดีนี้และคดีที่ศาลแขวงสมุทรปราการ เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานซึ่งข้อเท็จจริงทั้งสองศาลสามารถนำมาประกอบในการพิจารณาคดีได้ดังนั้นศาลท่านจึงให้เลื่อนคดีไปเพื่อรอฟังคำตัดสินของศาลแขวงสมุทรปราการ และให้นำส่ง ผลการพิจารณาคดีในศาลแขวงสมุทรปราการเพื่อประกอบเข้ามาในคดีนี้ ก่อนที่ศาลท่านจะพิจารณาดำเนินคดีนี้ต่อไป แต่ในการที่จะนำคดีของศาลแขวงสมุทรปราการเข้ามาในสำนวนนี้จะต้องเป็นการพิจารณาที่เสร็จสิ้นก่อน ดังนั้นถ้าศาลแขวงสมุทรปราการมีการพิจารณาในศาลต้นและมีการอุทธรณ์ฎีกาคดีอาจจะมีการยืดเยื้อไป เพราะการพิจารณาคดีในศาลต้นปกติจะใช้เวลาอยู่ประมาณหกเดือนหรือไม่เกินหนึ่งปี แต่ในการพิจารณาคดีชั้นศาลอุทธรณ์อาจจะใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งปีถึงสองปี นอกจากนี้ในคดีดังกล่าวแม้นจะต้องห้ามฎีกาแต่อาจจะมีการขออนุญาตในการฎีกาได้อีกซึ่งต้องใช้เวลาหนึ่งปีถึงสองปีอีก ดังนั้นคดีของศาลอาญาทุจริตในคดีนี้ท่านจึงให้เลื่อนไปก่อน แต่นัดหน้าถ้าเกิดว่า ในการพิจารณาคดีถ้าคดีของศาลแขวงสมุทรปราการมีการพิจารณาและไม่เสร็จสิ้นผมอาจจะขอให้ศาลทุจริตกลาง จำหน่ายคดีชั่วคราวเพื่อรอฟังผลคดีถึงที่สุด เพราะว่าถ้าเราจะเลื่อนอย่างเงี้ยตลอดพวกเราก็ไม่ไหวใช่ไหมครับต้องมา ผิดกับฝ่ายทาง จำเลย ซึ่งเขายังไม่ต้องมาเลย แต่ตอนนี้มันก็ถือว่าเป็นการเพิ่มเพิ่มภาระกับเราที่ต้องเที่ยวไปลงมาศาล และถ้าคดียืดเยื้อไปถึงสี่ถึงห้าปี
ได้ได้ได้เข้ามาได้ครับเข้ามาเข้ามาเข้ามา
นะครับพวกเราเที่ยวไปเที่ยวมาอย่างนี้ก็คงจะลำบาก
ครับ
แต่ในนั้นหน้าผมคิดว่าผมจะแถลงขอศาลท่านให้จำหน่ายคดีชั่วคราวเพื่อรอฟังผล เพราะว่ามันจะ save ในการที่เราต้องเดินทางไปไปกลับที่ศาล นะครับ ก็ในส่วนนี้วันนี้ท่านก็จึงมีการเลื่อนคดีออกไป เพื่อรอฟังผลศาลแขวงสมุทรปราการ ศาลแขวงสมุทรปราการวันที่ สิบสี่ สิบห้า พฤศจิกาหกหนึ่งนะครับ ถ้าใครว่างก็ไปให้กำลังใจน้องอูกัน
เวลา เวลา
เวลา เก้านาฬิกานะครับ ศาลคงออกนั่งพิจารณาก็จะเป็นการสืบพยานโจทก์สืบพยานจำเลย ข้อเท็จจริงทั้งหมดจะมีการนำสืบ
หลังจากที่ศาลแขวงสมุทรปราการเลื่อนฟังศาลแขวง ต่อมาศาลแขวงคือศาลอุทธรณ์สมุทรปราการ พิพากษายกฟ้อง โจทก์ฎีกาจำเลยกะ แก้ฎีกา ศาลฎีกาศาลแขวงจังหวัดสมุทรปราการมีคำพิพากษาถึงที่สุด ยกฟ้องอูบางพลีบ่มีความผิด เมื่ออูบางพลีบ่มีความผิดนึกว่าสิเป็นผลดีกับศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางพอเอ้ย อุตส่าห์ล่อ อุตส่าห์ล่อ ดีใจคัก ผมไม่ได้ว่าศาลแต่ว่าผมกำลังบอกข้อเท็จจริงให้สังคมได้รับรู้รับทราบ กำลังบอกความจริง บ่แน่ใจว่าสิไปหมิ่นศาลบ่น่าจะบ่ได้ตั้งใจบ่ได้หมิ่นดอกเว้าความจริงคันความจริงหมิ่นเนี่ยประเทศไทยอยู่บ่ได้ดอก บ่แตกต่างจากการแก้ ที่มีคน ที่ลุงป้อมไปให้กำลังใจไอ้พวกที่ คัดค้านการแก้ มาตราหนึ่งหนึ่งสองนั่นแหละ จริงๆอันนี้มันเป็นประเด็นร้อนแรงอยู่ในสังคมโซเชียลนะ ถ้าพี่หน้าให้ดีถ้าว่าให้ถ้าพี่หน้าให้ดีนะ จริงๆเนี่ยสถาบันกษัตริย์ต้องสูงส่งอยู่แล้ว ไม่มีตรงไหนเลยที่การแก้มาตราหนึ่งสองสิไปลบหลู่เกียรติ ขององค์พระมหากษัตริย์บ่มีครับ ว่าสิบ่เว้า ย้อนกลับมา คดีของอูบางพลีที่นี่ เมื่อศาลแขวง ศาลอุทธรณ์ศาลแขวง สมุทรปราการพิพากษายกฟ้อง ต่อมาศาลฎีกา มีคำพิพากษาถึงที่สุดยกฟ้องอูบางพลีอีก เมื่อยกฟ้องอูบางพลีอยู่ในศาลอาญาคิดว่าจังไดกะ ศาล ทุจริตเนี่ย จะต้องสั่งมีมูลให้ได้ ก็ได้เมื่อเขาว่าได้กระทำความผิด เขาเลยต้องฟ้องเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางพลีว่า ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ มนุษย์ทั่วไปคิดเช่นผมอ่ะไม่ได้คิดแตกต่างจากผมดอกมนุษย์ทุกคนคิดเช่นผมว่า ก็ในเมื่อเขาบ่ผิดแล้วแต่ว่าไปตำรวจไปจับเขาไปคุมขังเขามันต้องผิด แต่ว่าศาลอาญา ชั้นต้นนี่มองอีกมิติหนึ่งว่ะ เขามองอีกมิติหนึ่งว่าบ่ผิด เฮ้ยแต่ว่าศาลเป็นหยังค่อยตัดสิน ต้องใช้คำว่าคัดค้าน คือค้าน คือ คือคนละแนวทางกันกับประชาชนเขาจะคือ ผมไม่ได้เรียนกฎหมาย ถ้าผมเรียนกฎหมายตั้งแต่จบม.สหปานี้ผมได้เป็นอธิบดีผู้พิพากษาได้เป็นฮอดเผลอๆอาจจะได้เป็นประธานฮอดศาลฎีกาพอเอ้ย เข็มขัดสั้นคาดพอถึงบ่ได้คิด ก็ในเมื่อผมเป็นประชาชนคนทั่วไปมีความเข้าใจว่าจังซี่ เมื่อทั้งนั้นมันบ่ผิดแล้ว เป็นหยังมันคือบ่เขาละเว้นการเป็น หรือ มันยังมีแท็กติกอีกเหรอครับยังมีแท็กติกว่าคุณฟ้องคุณสืบบอมันบ่เข้า โอ้ไม่ต้องใส่เล่ห์เหลี่ยมขนาดนั้นเลยเหรอกฎหมายอ่ะเป็นหยังกฎหมายต้องให้ใส่เล่ห์เหลี่ยม คือบ่เอาความถูกต้องตรงไปตรงมา ผู้ใดเล่ห์เหลี่ยมหลายผู้นั้นชนะ ผู้ใดตัวโกหกศาลเก่งผู้นั้นชนะ เป็นหยังค่อยค่อยเป็นลักษณะแบบนี้ ศาลคือบ่มองไปถึงต้นเหตุของแห่งปัญหาที่เกิดขึ้น ถามว่าประชาชนคนหนึ่งที่เดินเข้าไปในด่านน่ะ ตัวคนเดียวด้วย เขาสิมีอำนาจอีหยังสิสิไป ต่อสู้กับตำรวจได้มันบ่มีอยู่แล้ว เมื่อไปถึงณจุดนั้นน่ะ เมื่อตำรวจเห็นเขากำลังถ่ายคลิปเขาก็สอบถามไปตามที่เขารู้ สุดท้ายเขาก็ถูกจับกลุ่ม ถูกโยนขึ้นใส่กระบะหลัง แล้วก็ขับรถอย่างรวดเร็วไปที่สภ.บางพลี เอาไปคุมขัง เมื่อศาลยกฟ้องแล้วปรากฏว่าการกระทำของตำรวจศาลอาญาทุจริตชั้นต้นมองว่าบ่ผิด นี่ประเทศไทยถ้ามีโอกาสนะผมบอกก่อนนะครับถ้ามีโอกาส มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญผมสิสมัครเป็นสสรสภาสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ ผมจะเอาความรู้ความสามารถอันน้อยนิดของผมนี่แหละ เพื่อจะให้คนรากหญ้าไปเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม ไอ้พวกที่มี เงินมีทองมีอำนาจวาสนาแมงมึง เขาไปเพื่อสิเอาอำนาจของเขาน่ะ สิเอาตำแหน่งแห่งหนมาเสริมบารมีอำนาจ บ่ได้คิดถึงคนรากหญ้าเลย แต่ถ้ามีโอกาสวาสนา ถ้าพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรีผมคิดว่า ผมเชื่อว่ามันต้องมีการตั้งสสร ถ้าโอกาสนั้นน่ะผมจะเข้าไปในณจุดนั้น สิเอาความคับแค้นใจของคนรากหญ้า เอาไปถ่ายทอด เอาไปให้เขาเห็น บางคนเห็นอยู่รู้อยู่แต่ว่า เขาบ่ได้ใส่ใจบ่ให้ความสำคัญเมื่อเขาไปอยู่ในตำแหน่งตรงนั้นแล้วไปหลงละเริงกับอำนาจ ถ้ามีโอกาสผมไปแน่นอน ย้อนกลับมาเบิ่งคดีของอูบางพลี เมื่อศาลฎีกาพิพากษาศาลอาญา ศาลแขวงสมุทรปราการเมื่อฎีกาสรุปสุดยอดแล้วว่าบ่มีความผิด ก็เป็นหน้าที่ของนักรบด่านเถื่อนที่จะฟ้อง แต่แม่งฟ้องโคตรยากว่ะ ในระหว่างฟ้องทั้งนั้นเขาก็มี ทั้งอัยการ การต่อสู้กับอำนาจรัฐแม่งโคตรยากไง การต่อสู้กับอำนาจรัฐแม่งโคตรยากนอกจากเขามีอัยการ มาเป็น ทนายแผ่นดินว่าความให้เขาแล้วเขายังมีทนายส่วนตัวอีก เขายังมีทีมทนายอีกอ่ะ เป็นไหนพอนี่คือประเทศไทยนี่คือบริบทที่ผ่านมา ของกระบวนการยุติธรรม ถูกต้องแล้ว ที่อัยการที่ศาลรับรับไปเถอะ หนักก็เป็นเบาตอนนี้คดีอยู่ใน อำนาจของผม ผมจะพิพากษาผมจะดูแลให้อย่างเต็มที่ แม้แต่คำว่าของศาล ระบุด้วยศาลจังหวัดนครสวรรค์ผมระบุได้ด้วยนะ ผมชี้ตัวได้ด้วย ศาลมนาเว้าคำแบบนี้ นี่คือศาลไง คนรากหญ้าจังพวกเขาถ้าศาลเว้าแบบนั้นเนี่ย เสี่ยวยังไม่สู้เขา เพราะอำนาจพิจารณาคดีเขาใส่ดุลพินิจได้ จำหกเดือนถึงหนึ่งปีหรือทั้งจำทั้งปรับแน่ ศาล ให้ใส่ดุลพินิจเมื่อเขาใส่ดุลพินิจได้ขนาดนี้ แล้วก็มีอำนาจประหารชีวิตได้ด้วย คนรากหญ้าอย่างพวกเขาเออจะไปสู้ หรือสิไปต่อรองอำนาจ ผมบอกถึงวันมื้ออื่นวันที่ยี่สิบสี่ ที่ต่อสู้กันมา เชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่าเมื่อศาลยกฟ้องแล้ว คดีที่ยุติแล้วบ่มีความผิดตำรวจมันต้องผิด รู้บ่ครับว่าศาลอาญาทุจริตชั้นต้น พิพากษายกฟ้องเขาบ่ผิดอ่ะ เฮ้ยมันขัดแย้งกับความรู้สึก มันขัดแย้งกับข้อเท็จจริงที่พวกเขาเข้าใจที่พวกผมเข้าใจผมไม่เข้าใจศาลดอก เพราะว่า ผมไม่ได้เป็นศาล แต่ว่าถ้ารู้ศาลถ้ารู้ว่าศาลเป็นแบบนี้นะ จบม.สหผมไปเรียนนิติศาสตร์ปะเนี่ย ผมอาจจะเป็นฮอตอธิบดีเป็นฮอตประธานศาลฎีกาก็ได้ นี่คือพวกผมว่าเข้าใจ แล้วก็สามารถอธิบายให้พวกผมได้บ่ สามารถให้ผมไปสื่อสารกับ เอฟ ซี สามารถไปสื่อสารกับ ประชาชนคนทั้งประเทศได้บ่ว่าเหตุและผลเป็นอย่าง เมื่อเขาบ่ผิดแล้ว คดีถึงที่สุดแล้ว เป็นอย่างตำรวจที่จับเขาไปคือบ่ผิด ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ เขาอยากรู้ว่า ก็ในเมื่อเขาบ่ผิดตำรวจจับกลุ่มคุ้มขัง กล่าวหาเขาสารพัด ศาลก็ยกฟ้องทุกอย่างกับบ่มีแล้ว แต่ว่าเมื่อเมื่อเวลาเขาไปฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบอ่ะ ศาลอาญาทุจริตบอกว่า บ่ผิดยกฟ้อง เฮ้ยแม่งมาตรฐานอยู่ไสบัดนี้ผมสิเชื่อมาตรฐานของศาลอาญาทุจริต หรือผมสิเชื่อมาตรฐานของศาลอาญาทั่วไป ผู้ใดตอบได้ตอบนะ และผมบ่เถียงด้วยตอบได้ตอบนะครับ มืออื่นเป็นมือวัดใจ ที่จริงเนี่ยผมต้องเดินทางไป ขึ้นศาล แท่นทนายอานนท์เชื้อสัตบงกฎตอนนี้ทนายอานนท์คดีมากไม่ไกลกล่องเลยรับคดีประวัติบ่ไหวแล้วดังแล้วเดี๋ยวนี้ แต่ว่ายังไม่ได้แยกวง ที่จริงมอบหมายให้ผมผมมีภาระ ดูแลพออยู่ ก็เลยเดินทางไปบ่ได้เพราะฉะนั้น ก็เลยเดินมอบหมายให้ป๋าโสพลสัมภเรศนำหนังสือมอบอำนาจนี้ไปให้พี่เฉลิม ให้พี่เฉลิมเอาเคไปมืออื่นแล้วก็ขอกำลังใจ นักรบด่านเถื่อนแต่ว่ามือนี้แจ็คไก่ทิน เหมาเหมาตีใหญ่ทรงชัยผู้โปรงป่าธรรมรัฐมืออื่นต้องไปเซ็นเอกสารอยู่ที่ สถาอ่าอยู่ที่ อำเภอเมือง จังหวัด อุดรธานีไปเซ็นจัดตั้ง สมาคมนักรบด่านเถื่อน เพราะฉะนั้นผู้ใดอยู่กรุงเทพมืออื่น หนุ่มสารยา หรือผู้ใดอยู่ในละแวกป้อมมานอมขันธยุนะทายุนะไปเป็นกำลังใจแต่ว่าป๋าโสพลไปอยู่แหละ ไปเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ไปฟังคำพิพากษาศาลฎีกา แต่ แต่ ผมยังมั่นใจในกระบวนการยุติธรรมอยู่ แต่ว่าชั้นต้นเป็นอย่างค่อย ค่อยว่าจังสัน ในระหว่างการ ที่จะไปสืบพยานหรือสืบไป ให้ถ้อยคำกับศาลอาญาทุจริตผมเนี่ยทุกครั้งมีโอกาสผมไปแล้วไป ไปสนทนาไปสื่อสารกับผู้พิพากษาทุกครั้งนะ เสมือนหนึ่งเข้าใจผมอะ เสมือนหนึ่งเข้าใจว่าที่ผมสื่อสารไปว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันเป็นแบบนี้ผมเล่ากระบวนการ แต่ว่าอาจจะไม่ได้จดบันทึก ก็บ่เป็นอย่างแต่ว่า ในความรู้สึกส่วนตัวหรือว่าในส่วนที่สนทนากันผมเชื่อว่าเข้าใจกัน แต่ว่ามีคำพิพากษามาแล้วผมบ่เข้าใจอ่ะ ผมบ่เข้าใจศาล ถ้าศาล มืออื่นถ้ายก นะครับ อยากฝากศาลได้อธิบายว่าไอที่อูบางพี่เนี่ย ถูกจับกลุ่มคุมขังถูกฟ้อง แล้วก็สุดท้ายศาลฎีกาพิพากษายกฟ้องเนี่ย อธิบายให้ผมฟัง สิเป็นประโยชน์แก่ศาล เป็นประโยชน์ต่อภาพลักษณ์ของศาลเอง แต่ว่าแน่นอนที่สุดเรื่องหนึ่งครับ แน่นอนที่สุดเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญขออนุญาตเว้าสู่ฟังแล้วกัน มันเป็นเอกสิทธิ์ของประชาชน ผมมั่นใจในเรื่องของเอกสารพยานหลักฐาน ผมต่อสู้มาจนถึงศาลฎีกา เมื่อศาลฎีกา คดีของอูบางพี่คดีทำร้ายร่างกายคดี ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ ศาลฎีกายกแล้ว เมื่อศาลอาญาทุจริตประพฤติมิชอบ มีพิพากษามืออื่นก็เป็นศาลฎีกาขึ้นกัน ถ้าพิพากษา ตรงข้าม ตรงข้าม ผมก็ขอใส่สิทธิประชาชนคนหนึ่งในนามของนักรบด่านเถื่อนและถ้าตั้งสมาคมเสร็จเรียบร้อยก็สิใส่คำว่าชื่อว่าถ้าตั้งเสร็จเรียบร้อยนะสิใส่ชื่อว่าสมาคมนักรบด่านเถื่อน ผมสิไปยื่นหนังสือต่อกต มันเป็นเอกสิทธิ์ของพวกผมอะ ไอ้สิ่งที่เว้าตรงนี้ผมไม่ได้กดดันศาล เนื่องจากว่าศาลเนี่ยได้มีคำพิพากษาใส่ซองมาเรียบร้อยแล้ว ล่อเอากรรไกรมาตัดแล้วก็เปิดอ่านซื่อๆ แต่ว่าถ้ามันเป็นตรงกันข้าม กับสิ่งที่ ผมต่อสู้มา ในนามของ ผู้นำนักรบด่านเถื่อนผมก็ต้อง ดำเนินการไปอย่างสิ่งที่ผมค้างคาใจอ่ะ หรือว่าเฮ็ดหยังบ่ได้เลยพอต้องก้มหน้าเลยพอ บ่มีช่องไปเลยแม่นบ่ ผมต้องไปร้อง ผมต้องไปเขียนเอกสารเขียนหนังสือ ผมกำลังแสวงหาความยุติธรรมนี่ไงที่ผมบอกว่าถ้ามีโอกาสผมสิเป็นสสรผมสิสมัครสสร แก้รัฐธรรมนูญโดยเฉพาะเรื่องเล่าของ การเข้าสู่การเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้น การเข้าสู่หรือการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นถ้าผมได้รับการปฏิเสธแล้วประชาชนมันสิเข้าถึงได้ยังไง นี่ขนาดตัวผมเองที่ต่อสู้อยู่ข้างถนนตลอดมายังขนาดนี้ บ่ต้องไปเว้าถึงตาสีตาสายายมียายมา บ่ต้องไปเว้าถึงเขา ถ้ามีคดีความ ก็ไม่ให้เขารับรับสารภาพอย่างเดียว ผมเนี่ยก็ยังเคยถูกผู้พิพากษาศาลจังหวัดนครสวรรค์ก็ไม่ให้รับสารภาพไง แต่ต่อมาผมกลับปฏิเสธ สู่เมื่อวันมีคำพิพากษาแล้วก็ สุดท้ายศาลชั้นต้นยกศาลอุทธรณ์ยกฎีกาบ่ได้เห็นบ่ แม้แต่ผู้พิพากษาเองเนี่ย ยังเห็นว่าตรงกันเลย แต่ว่าบรรทัดฐานของประเทศของสังคมนี่ต้องกำเนิดเกิดขึ้นมา กรณีมืออื่นนี่วันที่ยี่สิบสี่ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านขอบคุณ เอฟ ซี ไปร่วมเป็นกำลังใจอูบางพี่อาจจะว่าได้ไป ตอนนี้ติดต่อบ่ได้ ว่าเป็นหยัง การต่อสู้ต้องเดินหน้า ต่อไป ฝากพี่เหลิมฝากพี่เฉลิมฝากทั้งคุณพี่ป๋าโสพลสำเภาเทศและก็คณะนักรบด่านเถื่อนมืออื่นนะครับเก้านาฬิกานะครับ